สวัสดีครับทุกท่านครับนี่แหละครับเป็นคิวรถเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับพี่น้องผู้ใดสิไป ศรีสะเกษนะครับอำเภอปรางค์กู่นะครับอยู่ข้างๆตลาดก็สิเป็น คิวรถนะครับเพิ่นเอิ้นว่าคิวรถมีรถวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างพร้อมนะครับพี่น้องครับอยู่นี่ อยู่หน้าโรงเรียนอนุบาลปรางค์กู่นะครับนี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็มีครับอ้าวสวัสดีครับพ่อใหญ่ เป็นจังไดครับขับวินซุมื้อนี่รายได้ดีบ่
ตัวแล้วบ่มีคน
บ่ใครมีคนปานใดบ่ครับกับพ่ออยู่ได้บ่ครับ
พออยู่ได้ดอก
อืม
ค่าน้ำมันค่ากับข้าวให้
ครับอันรถมาจากรถบัสมาจากศรีสะเกษนี่รถโดยสารเขามาจอดนี่บ่ครับ โอ้เขามาจอดเอาคนลงนี่เขาก็ได้ลูกค้าจากคนที่นั่งรถมาจากศรีสะเกษนี่แหละเนาะ ครับครับ เป็นจังไดปัจจุบันนี่รายได้วันวันหนึ่งนี่ได้หลายบ่ครับพ่อใหญ่โทษเด้อครับที่ถามเนี่ย
ธรรมดาเหรอ
ว่า
ได้เยอะบ่ได้เยอะแล้ว
โอ้แต่ว่าเฮาก็พออยู่ได้เนาะครับเนาะ ขอบคุณครับพ่อใหญ่ขอบคุณครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นบรรยากาศของคิวรถปรางค์กู่ศรีสะเกษบ่ครับเนี่ย รถบัสแล่นมาแต่ไสครับสิมาจอดนี่
ได้รู้สึกดีละ
ว่าเราคือบ่เห็นตอนนี้เขาไปใส่รถบัส โอ้ยังบ่ทันมาบ่ครับโอ้คัน เที่ยวแรกจากอำเภอปรางค์กู่นี่จากโมงครับจากอำเภอปรางค์กู่เข้าเมืองศรีสะเกษ
6:40
6:40บ่ครับเที่ยวแรกบาดนี้เที่ยวสุดท้ายจากปรางค์กู่เข้าศรีสะเกษนะครับ
บ่ายโมง 30
โอ้บ่ายโมง 30ก็หมดแล้วบ่ครับเนี่ย
ที่นี่แล้วนี่สุดท้าย
โอ้นี่เที่ยวสุดท้ายแล้วบ่ครับเนี่ยโอ้บ่ายโมงครึ่งก็คือจบแล้วบ่มีแล้ว คันสิเข้าเมืองเฮ็ดจังไดซั่นบ่มีรถแล้ว
เหมามอเตอร์ไซค์ไป
อ๋อเหมามอไซค์เลยบ่
ไปขึ้นรถคัน
โอ้เหมาไปปากทางนี่บ่ครับ อันจักบาทครับพ่อใหญ่เหมาจากปางกูไปปากทางนั่น
200
200บ่ครับเขาเอิ้นว่าอิหยังก็ตรังสวายอิหยังนั่นบ่อ๋อเอาขอบคุณครับสำหรับข้อมูลครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือคิวรถอำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษเด้ออยู่ข้างๆตลาดอยู่หน้าโรงเรียนอนุบาลปรางค์กู่ครับพี่น้องครับนี่แหละบรรยากาศของ คิวรถของอำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับ อยู่แถวๆนั้นก็เป็น ร้านขายของขายกับเขาเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละครับบรรยากาศของอำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับคิวรถของอำเภอปรางค์กู่เพิ่นบอกว่าเที่ยวแรก ออก6โมงครึ่งนะครับ6โมงครึ่งจากอำเภอปรางค์กู่ไปจังหวัดศรีสะเกษ เที่ยวสุดท้ายก็ 13:30 นาทีหรือว่าบ่ายโมงครึ่งนะครับพี่น้อง บ่ายโมงครึ่งนี่รถกระเบิดเลยเด้อครับพี่น้องบ่ายโมงครึ่ง รถเข้าเมืองศรีสะเกษจะหมดนะครับจากอำเภอปรางค์กู่ไป จากข้อมูลของคุณลุงท่านนี้นะครับบอกว่า ถ้าจะเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับหลังจากบ่ายโมงครึ่งจะต้องเหมามอเตอร์ไซค์รับจ้างไป เมืองศรีสะเกษหรือถ้าไปใกล้กว่านั้นก็เหมาไปที่ แยกตรางสวายของอำเภอขุขันธ์รอรถนะครับรอรถที่จะเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือข้อมูล จากคุณพี่วินมอเตอร์ไซค์ของอำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ